มีชาวญี่ปุ่นหลายคนติดใจเกี่ยวกับเรื่องของการนวดแผนไทยมากครับ ทีนี้ผมก็เคยบอกอยู่นะว่าผมก็เคยไปเรียนนวดที่วัดโพ แล้วในชั้นเรียนน่ะมีชาวญี่ปุ่นมาเรียนด้วย แล้วนี้ช่วงฝึกการนวดน่ะก็คือสลับการนวด โอ้โห นิ้วของคนญี่ปุ่นนี่คือแหลมมากครับ นิ้วเขาเล็ก ก็คือเจ็บเลย ทีนี้ก็จะเห็นได้เลยว่าชาวญี่ปุ่นเขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนวดไทย แล้วก็สนใจเรื่องของการโดนนวดด้วย มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขาเขียนบทความขึ้นมาครับ เขาบอกว่าพบวิธีเยียวยาตัวเองจากอาชีพหนักๆแล้ว เป็นการผ่านมือแม่ๆคนไทย อาจจะไปเจอคนแก่นวด เขาบอกว่าเขาชื่อเคนตะอายุ 34 ปีนะอยู่โตเกียว ก่อนที่จะมาประเทศไทยนะก็เคยทำงานบริษัทโฆษณาใหญ่แห่งหนึ่ง ชีวิตเต็มไปด้วยงาน มีทั้งประชุม ต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยมาก แล้วก็ปวดหลังทุกเช้าเลย ทีนี้วันหนึ่งมีหมอที่ญี่ปุ่นนะก็บอกเขาว่าถ้าไม่หยุดพักนะ คุณอาจจะเป็นอัมพาตได้เลย ตอนนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าไหร่หรอกครับ เขาบอก แต่รู้สึกเหนื่อยจนไม่อยากจะเถียง ก็เลยลาออกชั่วคราว ไปหยิบกระเป๋าแล้วก็จองตั๋วมาประเทศไทย โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่รู้ว่าเมืองไทยนะเขามีนวดดีนะ แล้วก็อยากจะนวดหลังให้มันดีขึ้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมในแบบที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้เลยเขาบอก ในครั้งแรกก็เข้าร้านนวดด้วยสภาพที่หัวแบบว่าผิดไปหมดเลย ก็น่าจะประมาณว่าผิดคาด เขาบอกว่าภายในหัวของผมนะก่อนที่จะมานวดไทยเลยก็คือห้องแอร์เย็นๆ มีกลิ่นหอมสมุนไพร มีคนพูดเสียงเบาๆ นุ่มๆ มือเบาๆ เหมือนกับในโฆษณารีสอร์ทที่ผมเคยเห็น แต่ความจริงก็คือร้านที่ผมเดินเข้าไปในวันนั้นนะอยู่ในซอยเล็กๆ พื้นไม้ก็ลั่นเอียดอาร์ต ไม่มีแอร์ มีพัดลมเก่าๆหมุนอยู่ คนที่ออกมาต้อนรับผมน่ะคือผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 60 ปีนะ มีชื่อว่าออน ผมเรียกว่าแม่ออน เขาใส่เสื้อลายดอก น้ำเสียงก็ห้าวๆนิดๆนะ แต่แววตาของเขาดูใจดีมาก แล้วเขาก็ถามว่าเคยนวดไทยไหม แม่ออนถาม ผมก็ส่ายหน้าบอกว่ายังครับ เขาก็บอกเออ เดี๋ยวจะรู้เอง เป็นการคุยสั้นๆด้วยภาษาอังกฤษ เขาบอกว่าความเข้าใจผิดแรกของผมน่ะก็คือนึกว่านวดไทยมันคือการพักผ่อน แต่มันไม่ใช่ นี่มันคือการรีเซ็ตร่างกายแบบดิบๆเลย เพราะว่าแม่ออนคนนี้นวดแรงมาก ตั้งแต่สันหลังไปจนถึงน่อง ใช้ทั้งศอก ใช้แขน ใช้นิ้ว ใช้เข่า ใช้แทบทุกอย่าง และบางจังหวะผมคิดว่าแกอาจจะใช้พลังจิตด้วย โอ้โห เขาคิดไปถึงขนาดนั้น เพราะว่าผมน่ะเจ็บจนตัวลอยเลยนะ แต่ว่าก็ไม่กล้าร้องเพราะว่าอาย เวลาคนไทยโดนนวดคนไทยจะร้องแบบนี้ไหมนะ ผมก็คิดในใจ แล้วผมก็ถามตัวเองว่า นี่มันคือการเยียวยาหรือว่าเป็นการทรมาน แต่พอครบ2ชั่วโมงผมก็ลุกขึ้นมาจากเบาะมันมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นครับ มันไม่ใช่แค่การเบาสบายหรือว่าหายเจ็บนะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายผมได้หายใจอีกครั้ง นี่แปลว่าติดใจแล้วใช่ไหม เขาบอกว่าหลังจากวันนั้นผมก็เริ่มเข้าใจว่านวดไทยนี่ก็น่าจะเป็นอีกภาษาหนึ่งนะที่พูดกับร่างกายของเรา แม่ออนเขาไม่ได้ถามอะไรผมเยอะ แต่มือของเธอเหมือนจะรู้ว่าจุดไหนของผมที่บอบช้ำ จุดไหนที่ตึงเกินไป เหมือนกับเธอรู้หมดทุกอย่างเลย เธอแค่บอกสั้นๆว่านวดมาแล้ว 30 กว่าปี แล้วผมก็ถามว่าคนไทยที่โดนนวดนะเขาว่ายังไงบ้างอยากรู้ แม่ออนบอกว่าบางคนก็ร้องไห้นะตอนนวด บางคนก็พูดแต่เรื่องครอบครัว บางคนไม่พูดอะไรเลย แค่ยิ้มแล้วก็กลับมาใหม่ เธอบอกว่าหมอนวดสามารถอ่านประสบการณ์ของคนที่มานวดได้ผ่านร่างกายนี่แหละ ผมฟังแล้วก็เงียบไปนานมาก มันเหมือนกับว่าผมเพิ่งเจอหมอแบบที่ไม่มีใบปริญญา แต่ก็เข้าใจคนจริงๆด้วยร่างกาย ปัจจุบันนี้ผมนวดมาแล้วมากกว่า 14 ร้านในประเทศไทย บางร้านดีมาก แต่บางร้านก็เหมือนจะเป็นแค่ธุรกิจ ใน 3 เดือนนั้นนะผมก็ไปเชียงใหม่ ขอนแก่น ภูเก็ต หาดใหญ่ ทุกจังหวัดผมจะต้องลองร้านนวดอย่างน้อย1แห่งเป็นกิจวัตรประจำวัน เจอทั้งร้านเล็กๆที่นวดด้วยใจ เจอทั้งร้านหรูที่เน้นบรรยากาศมากกว่าคุณภาพ บางร้านนวดเร็วๆรีบๆ มีพนักงานผลัดเปลี่ยนกันเข้ามา น่าจะแบบว่าเมื่อยแล้วเปลี่ยนมือกันมานวด บางร้านมีแม่ๆที่นวดไปคุยไปจับมือแน่นเหมือนอยากจะช่วยจริงๆ ผมก็เลยเริ่มแยกออกว่าร้านที่รักษาเรากับร้านที่เก็บเงินเรานะมันต่างกันยังไง แล้วก็มีวันหนึ่งที่ผมร้องไห้ตอนนวดโดยที่ไม่รู้ตัว เป็นร้านที่สุโขทัย มีหมอนวดคนหนึ่งเป็นผู้หญิงมีอายุนะ แต่ว่าร่างกายของเธอน่ะเล็กมาก ผิวเข้ม ใส่เสื้อมัดย้อม เธอก็เริ่มจากการวางมือบนหลังของผมเฉยๆ ยังไม่ได้เริ่มนวดอะไรเลย แล้วก็ถามผมว่าเหนื่อยมามากเลยใช่ไหม ผมไม่ได้ตอบอะไรเลย แต่น้ำตาของผมไหลออกมาเอง เธอไม่ได้ถามอะไรผมต่อนะ เธอไม่รู้ด้วยว่าผมกำลังร้องไห้ แต่ค่อยๆกดลงเบาๆเหมือนกับบอกว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวแม่ช่วยเอง ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่านวดไทยนี่ไม่ได้ช่วยแค่ซ่อมร่างกายแล้วล่ะ แต่เป็นการปลอบใจเราด้วย ตอนนี้ผมก็กลับญี่ปุ่นแล้ว หลังน่ะดีขึ้นและใจก็ดีขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่หายจากความเครียด 100% หรอกนะ แต่ทุกครั้งที่หมดแรงจากการทำงาน ผมก็จะนั่งลงหลับตานึกถึงคำที่บรรดาแม่ที่นวดน่ะบอก ผมก็ยังคุยกับคนที่นวดผมผ่านไลน์บ้าง คอยปรึกษา แล้วบางครั้งก็ส่งรูปกล่องข้าวไปให้ดูแล้วบอกว่าวันนี้ผมกินผักเยอะนะ เธอก็แค่ตอบกลับมาว่าดีแล้ว อย่าลืมยืดเส้นยืดสายก่อนนอน ผมขอสรุปเลยว่าผมไม่ได้อยากบอกว่านวดไทยคือสิ่งที่วิเศษ หรือว่าทุกคนต้องมาประเทศไทยเพื่อที่จะนวด แต่ผมแค่อยากจะบอกว่าในวันที่ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนน่ะ การนวดไทยก็ไม่ได้ช่วยแค่ให้ผมยืดตัวตรงได้ แต่นี่คือการช่วยให้ผมกล้าหายใจอีกครั้ง ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อที่ถูกคลายนะ แต่เป็นใจที่เริ่มยิ้มได้ ก็จบบทความของเขาทีนี้มีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นชาวญี่ปุ่นทั้งนั้นแหละ คนแรกเขาบอกว่าตอนแรกก็คิดว่าแค่มานวดคลายเส้น แต่ว่าคนที่เขานวดน่ะทำผมร้องไห้เลย มันไม่ใช่แค่การนวด แต่มันเหมือนกับว่าร่างกายได้ระบายเรื่องที่ไม่รู้ว่าเคยเก็บอะไรเอาไว้บ้าง คล้ายๆกับว่าคนที่นวดเราอยู่น่ะ เขาบีบเอาเรื่องทรมานใจของเราออกไปด้วย คนต่อมาบอกว่าได้ไปนวดครั้งแรกที่ข้าวสาร ก็เดินเข้าไปเพราะว่าร้านดูน่ารักนะ แต่ว่าหมอนวดนะเล่นลงศอกให้ฉันที่สะบักอย่างโหดเลย ฉันก็ร้องโอ๊ยเป็นภาษาไทยได้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไป ความเห็นต่อมาบอกว่าร้านบางร้านนี่เหมือนโรงงานเลย คนเดินออกเข้าเร็วมากเหมือนกับไม่มีจิตวิญญาณ แต่มีร้านหนึ่งที่หัวหินมีป้าใจดีนวดแล้วก็ชวนคุยเรื่องปลูกผัก ฉันน่ะรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ความเห็นต่อมาบอกฉันเป็นคนไม่ชอบให้ใครจับตัวนะ แต่ที่เชียงใหม่ หมอผู้หญิงอายุประมาณแม่ของฉันน่ะก็กดเบาๆแล้วก็พูดช้าๆทำให้ฉันรู้สึกว่าปลอดภัย คนต่อมามีความสงสัยเขาถามว่า ผมน่ะไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องนวดขาข้างซ้ายก่อนข้างขวาเสมอ หรือว่าทำไมต้องยืดตัวอะไรขนาดนั้น แต่ก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายถูกรีเซ็ตที่คุณบอกนั่นแหละ คนต่อมาบอกว่าเคยถูกหมอนวดคนนึงถาม เธอผอมแต่เส้นตึงมาก แล้วเขาก็สอนให้ฉันนะหายใจลึกๆตอนนวด ฉันไม่เคยรู้เลยว่าการหายใจมันจะสำคัญขนาดนี้มาก่อน ตั้งใจจะไปนวดแต่กลายเป็นการฝึกสติแบบไม่รู้ตัว คนต่อมาบอกว่าเคยไปนวดในร้านหรูที่กรุงเทพแล้วผิดหวังจริงๆ เพราะรู้สึกเหมือนกับว่าถูกป้อนสคริปต์ แต่ร้านเล็กๆในตรังกลับให้ความรู้สึกจริงใจและอบอุ่น ติดใจร้านนวดที่จังหวัดตรังครับ คนต่อมาบอกว่าหลังจากนวดนะฉันปวดมากเลยนะในวันแรก ฉันไม่รู้ว่านี่เป็นการนวดที่ผิดพลาดหรือเปล่า แต่หลังจากที่ผ่านมา2วันรู้สึกตัวเบาขึ้นเหมือนเดินได้เร็วขึ้นด้วย ฉันก็เลยคิดว่าการนวดมันเหมือนเป็นการออกกำลังกายแบบเฉพาะทาง คนต่อมาบอกครั้งหนึ่งเคยเจอหมอนวดที่เงียบมากเลย เขาไม่พูดอะไรเลยทั้งชั่วโมง แต่ก็รู้สึกมันได้คุยกับเขานะผ่านการนวดทุกครั้งที่เขาจี้ผม หมอนวดคนนั้นอาจจะไม่เก่งภาษาก็ได้ ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าฉันเขียนรายงานวิจัยเกี่ยวกับการบำบัดทางเลือก แล้วก็พบว่านวดไทยมีมิติทางจิตใจมากกว่าที่คิด เพราะว่ามันแตะต้องความรู้สึกในร่างกายที่เรามักจะมองข้าม และนี่ก็คือเรื่องของชาวญี่ปุ่นที่เขาติดใจนวดไทย แล้วก็ หลายๆคนก็เคยมานวดที่ไทยแล้ว มีทั้งประทับใจบ้าง ทั้งเจ็บปวดบ้าง ก็แล้วแต่คุณ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ